เขาจะมีให้ไต่อันนี้ด้วยนะ เราบรรจบที่นู่น โอ้โห ยังไงครับ นี่ที่เราจะมาเล่นทรายนะ เราจะมาแกะรถทีละคันกันก่อนนะบ่อทรายแล้วนะครับ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวหน้าอีก นี่อุ้ยรถเหมืองนำมาแล้ว โอ้ ตกหลุมเลย
Bm and porsche
นี่วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ โอ้โห อยู่ในสวนสนุก สวนสนุกนี่สไลเดอร์นะ ปีนป่าย ของสเปซพัทยานะครับ นี่มันจะอยู่ใกล้ๆกับ หาดมินิ ทรายบ่อทรายนิดๆนะครับ บ่อทรายเล็ก เดี๋ยวเราจะมาเล่นทรายกันด้วย แต่ให้น้องๆนี่ไปเล่นก่อน ปีนป่ายสไลเดอร์ครับ มาแล้วมาแล้ว นู่นปอเช่ขึ้นไปแล้วอุ้ยปอเช่จะสไลด์ลงมาแล้ว มาเลย แล้วพี่เบมไปไหนแล้ว
ป๊าจะดูนะ
อ๋อพี่เบมอยู่นู่นนะ ไปแทรกแล้ว
ป๊าจะดูนะ
นี่ตรงนี้มีให้จ้ำด้วยครับ อุ้ยอะไร โหนี่มันแมลงมดบ้าปอเช่ เขามี8ขาเลยนะ10ขาเลยนะ มาพี่เบมลงมาเลย มันไม่ค่อยลื่นเหรอ
ลื่นลื่น
ลื่นอยู่ใช่ไหมเนี่ยเขาจะมีให้ไต่อันนี้ด้วยนะ เราบรรจบที่นู่น นี่ให้พี่เบมจ้ำก่อนที่จ้ำมี2อันนะ นี่แล้วตรงนี้ใกล้ๆจะเป็นบ่อทราย เบลลี่ถึงยัง
ได้แล้ว
มาแล้ว สไลเดอร์ลงมาเลย โอ้โหดูโหนด้วย โอ้ เบลลี่ลงเร็วมากมาลงมา
กลัว
กลัวอะไรดูเบลลี่ไม่เห็นกลัวเลย โอ้โหดูหมาจับดิไม่ลื่นเลย นี่พวกเรามาเล่น ชายหาดมินิแล้วนะครับ
ป๊าเด็ดนะเป็นเนื้ออะไร เอ๊ะ
โอ้โหนี่ปาเที่ยวไปซ่อนอันนี้มันเป็นของโรงแรมนะ
ใช่
ซ้อมมาไว้ให้เด็กๆได้เล่นกันนะครับนี่ เอ๊ะแต่จริงๆของมามะเรามีเอาพวกรถบรรทุกทรายรถตักทรายมาไม่ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ไหมหมามะ
ใช่
แล้วหมาไปไหนครับ
เอาไปแอบไว้แล้วค่ะ
เอาไปแอบแล้วอย่างนี้ต้องทำภารกิจตามหาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้อง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มหากันเลยดีกว่า
หาอะไรไหมคะ
ไปกันเลย
โอเช่
มากันเลยครับออกตามหารถบรรทุกรถตักทรายกันโอ้โหต้องจำกันก่อนด้วยใช่ไหมเนี่ย โอ้โหพี่เบมนี่ทำท่าอะไรคริสเตียโนโรนัลโดหรือเปล่า โอ้โห ยังไงครับ นี่ไปหากัน เฮ้ยทำไมเอามาแอบแบบไม่มิดชิดเลยอ่ะ เจอแล้วเหรอ ว้าว นี่รถอะไรครับ ขอดูหน่อยโอ้ยนี่รถไถทรายใช่ไหม อ่ะเอาไปครับ
เฮ้ยเจออีกแล้ว
เฮ้ย โหมาแอบแบบไม่มิดชิดเลย
มันมองอะมันมองเห็น
อันนี้เป็นรถตักทราย รถขุดดินนะครับ นี่รถแมคโคร แล้วมีอีกเปล่า
ไม่รู้
อีก
โปเช่หาโปเช่หาสิคะหา
ให้ปอเช่ไปหาบ้าง อยู่ไหน อยู่ไหน โอ้ยอยู่ในน้ำแล้วมั้ง อยู่ในน้ำหรือเปล่า เบลลี่ช่วยหาแล้วเบลลี่ โอ้โห หมาม้าไปวางตรงสไลเดอร์นี่เอง
ไม่มีใครเจอเลย
คือไม่ได้ซ่อนเลยนะ อันนี้เป็นรถอะไร โอ้อันนี้เป็นรถนี่ รถเหมือง รถบรรทุกทรายนะ นี่ ว้าว ครบยังหมามะ
ครบแล้วมี
ครบแล้วทั้งหมด3คัน โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่า นี่ก่อนที่เราจะมาเล่นทรายนะ เราจะมาแกะรถทีละคันกันก่อนนะ เริ่มจากใคร ปอเช่นะดุนให้พี่ไก่กับน้องเบลลี่ไปสนุกสนานกันด้านหลังก่อน ปอเช่แกะเลยครับ รถแมคโครตักดินตักทราย ว้าว นี่แกะออกมาเลยครับปอเช่ นี่ ไหนเอามาดูเลยครับ ยกออกมาเลย นี่รีโมท
อ๋อ
ว้าว นี่
มีคนอยู่ข้างในด้วย
นี่มีคนด้วยนะ ขอดูใกล้ๆหน่อยครับ โอ้เขามีคนให้ข้างในด้วยนะ
ตัวนี้เปิดได้เปล่า
ว้าว นี่เปิดดูเครื่องยนต์ได้ด้วย
ตัวเนี้ย โอ้
นี่ดักอย่างนี้ครับ นี่ อันนี้เปิดเครื่องได้เลยนะ จริงๆแบบป๊าใส่ถ่านให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่มีไฟด้วยอย่างเท่ครับปอเช่แกะรีโมทเลย
มันครับเลยเหรอ
เปิดนี่เปิดปุ่มก่อนนี่รีโมทเป็นอย่างนี้นะ
ไหน
เปิดเลยนี่
อันนี้อินจะขับ
เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว โอ้ นี่โอ้โหดูปอเช่เล่น ไหนเดินหน้านะครับ เดินหน้าถอยหลัง หมุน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 เครื่องได้ไหม เนี่ยปอเช่หมุนเฉพาะตัวนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ได้ดิได้ดิป๊าป๊าเคยเล่นอยู่ นี
อ๋อ ห่รือว่าตอนนี้
ว้าวนี่โอเคมาต่อไปของพี่เบมแล้วครับนี่รถไถดินไถทรายนะ นี่โอ้โหหยิบออกมาเลยครับพี่เบม เฮ้ยคันนี้สวยดีอ่ะ เฮ้ยคันนี้ก็มีคนขับครับ นี่อันนี้เป็นรถไถดินนะ รถปรับหน้าดินหรือเปล่า นี่ด้านหลังก็มีอย่างนี้นะ นี่เปิดเครื่องเลยครับพี่เบมป๊าป๊าใส่ถ่านมาให้เรียบร้อยแล้ว เปิดยังโอเคโอ้ยมีเสียงด้วย เดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อย มีเสียงด้วยบังคับเลยครับ เฮ้ยมันลื่นมันลื่น
ไม่ใช่อันนี้มันนี่ไง
ต้องยกอันนี้ขึ้นหน่อยไปแล้วครับ อ๋ออย่างเท่อะมีไฟด้วยนะ
ตัวนี้คืออะไรอ่ะ
อันนั้นมันเหมือนเอาเกี่ยวดินด้านหลังอะครับเหมือนพรวนดินขึ้นมาแต่มันบังคับไม่ได้มึงใช่ไหมพี่เบมตรงนี้ โอ้โหโอ้โหไหนพี่เบมยกอันนี้สูงๆได้ป่ะ ยกขึ้นได้ไหม
ฟ้า
นี่ยกแล้ว
วันที่ถึง
โอเค โอ้ยนี่รถตักดินมาอยู่ใกล้ๆครับ นี่รถคันนี้เท่มาก มาต่อไปมาดูรถเหมืองเลยครับนี่อยู่กับอามะนะ
เปิด
แจกมาเลย นี่ เฮ้ยขอดูใกล้ๆหน่อยเฮ้ยอันนี้ก็มีคนขับเหมือนกัน
ถ้ามีคนขับ
ใช่มีคนขับทุกคันเลยนี่รถเหมืองครับ นี่เดี๋ยวป้าเปิดสวิตช์ให้ก่อน อุ้ยมีเสียงด้วยอุ้ยไฟติดแล้วครับ
เฮ้ยอย่างเท่อะ เฮ้ยมันมีพวงมาลัยมีนี่ด้วยนะ
ไหน โอ้ขอดูรีโมทหน่อยเฮ้ยรีโมทเท่มากเลยอ่ะ อ๋อเป็นแบบเหมือนพวงมาลัยเลยนี่มีเสาอากาศด้วยต้องดึงเสาอากาศไหนขอดูพวงมาลัยพี่เบมหน่อยตะกี้ยังไม่ได้ดู อ๋อนี่ของพี่เบมเป็นแบบนี้นะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไป
นี่ครับ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้แบบไปทำพอแช่ทำให้นะให้แบบดูหน่อย
มาเดี๋ยวดูรถเหมืองหน่อยครับ เล่นเลย
เล่นเลย
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยนี่เสียงนะเนี่ย
มีเสียงเครื่องด้วยโอ้แรงมาก
โอ้โห
ถ้าอยู่บนทรายอ่ะ
ยกอันนี้ได้ไหม
ยังยกให้ทำให้แบบมาดูก่อน
ยกอันนี้ก่อนยกบุ้งกี่ก่อนเขาเรียกบุ้งกี่เปล่า ยกท้ายก่อน ยกได้ไหมครับ นี่เททรายครับ อ๋อเท่เท่เท่เอาลงเอาลงเอาลง
นี่มดตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เอาลงก่อนมาเท่ นี่ ครับนี่เราเอารถแมคโครตักดินลงมาบ่อทรายแล้วนะครับ โอ้ โห
หมาเอาอันนี้มาก่อน
ปาเช่ปาเช่มาเดินหน้าคันนี้ก่อนเร็ว
หมามาได้ก่อนโอเค
ของพี่เบียมได้เปล่า
บอเช่บอกว่าจะให้ไว้ตรงนี้จะตักใส่
อ๋อปาเช่จะตักทรายใส่ใช่ไหม ไหนให้รถตักทรายเขาใส่หน่อย
มีจักรรถด้วยนะ
ตักได้เปล่า
เออไม่ใช่
ตักใส่ก่อน โอ้ย
ไม่ต้องเอาลงหน่อย <laughs> ต้องจับหน่อยต้องใช้มือช่วยนะ
ต้องเหยียบ
ทรายมันสูงไม่เป็นไรตักได้เลยครับ
จับ
ตักเลยตักเลย ตักแล้ว <laughs> ตกลงอันนี้รถตักทรายหรือมือตักทรายครับเนี่ย ใส่รถใส่รถ ยกขึ้นยกขึ้น
ยกขึ้นก่อนยก
โอ้ <laughs> เททิ้งหมดเลยมาเดี๋ยวป๊าป๊าบรรทุกตักทรายให้นะครับปอเช่
ทำได้ไหม
นี่ตักทรายแล้วอุ้ยเกือบหล่น เดี๋ยวป๊าเดินหน้าก่อนเดินหน้าเดินหน้าไปหา เฮ้ย เดินหน้าอีก นี่ไปแล้ว เดี๋ยวตักอีกตักอีก เฮ้ยได้นิดเดียวเองอ่ะเอาปอเช่ใส่มา <laughs> อ๋อปอเช่พวนทรายให้ขึ้นมาสูงหน่อยนะ
เอา
ไปแล้ว ว้าวนี่ ไปแล้วรถปรับหน้าดินไปแล้ว มาเททรายเลย โอ้ ปอเช่เดินหน้าเลย
ไปไม่ไหว
รถติดลมโอ้โหนี่พี่เบมกลายเป็นรถบรรทุก สัตว์ทะเลแล้วครับ โอ้ยสัตว์ทะเลร่วง
โอ้ยไดโนเสาร์
อ๋อไดโนเสาร์เหรออ๋อนี่เป็นไดโนเสาร์นะ
โอ้
โอ้ อ้าวรถคันนี้ติดลมไปอีกแล้วครับ ล้อมันเล็กไปหน่อยนะ มันวิ่งกับทรายลึกไม่ได้ครับนี่รถแบ็คโฮมา
เอาใหม่
มา
รถแบ็คโฮมาเลยรถแบ็คโฮ
เอาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อ้าวไปแล้ว
โปรเช่บอกช่วย
อันนี้รถของเรามันเอามามันล้อมันเล็กไปหน่อยนะ มันวิ่งบนทรายไม่ค่อยได้ครับเนี่ย พอวิ่งแล้วมันจะติดหล่มนิดนึง
แต่อันนี้เล่นได้
แต่รถคันนี้ยังแรงอยู่นะต้องพื้นเรียบๆหน่อยไม่งั้นก็ติดหล่มอีก พอเช่เล่นเลยตักทรายเลยครับ
แต่อันนี้เป็นตะขาบเล่นได้ดิ
เป็นตีนตะขาบแต่ว่าตีนตะขาบก็ยังเล็กไปหน่อย ไหนพอเช่ตักทรายให้ดูอีกทีนึง ตักลงตักลงทิ่มลงเลยครับ อ๋อนี่ หมาม้าทำอะไรอ่ะ หมาม้าทำอะไรอยู่อ่ะ
มันไม่ขึ้นอ่ะ
ยกรถขึ้นมาเลย
ดูดิ
<laughs> มันไม่ยอมไปนะ
ดูดิ
นี่สองคันนี้เขายังบังคับกันได้อยู่นะ
มาม่าเก่งไงทำอะไรไม่เป็น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยระวังชนกัน
อุ้ยมาอย่าเพิ่ง
นี่เหมือนดูอย่างนี้เหมือนแบบอยู่แคมป์ก่อสร้างเลยนะ
ไปด้วย
มีรถก่อสร้างอยู่ครับ <laughs> มาเดี๋ยวให้รถแมคโครตักทรายใส่รถบรรทุกอีกทีนึงนะครับ ไปเลย โอ้ไหนตักอีกตักอีกตักอีก
เย้
ขอเช่ตักอีกครับ ตักได้ป่ะ
ทำได้ป่ะ
ไม่ใช่ดิ
ทำได้ป่ะครับ
เอา
ยังงงๆอยู่เลยอ่ะ
รถถอยก่อนรถถอยก่อน ตักลงไปตักลงไป
โอ้โห เต็มเลย
โอ้ไม่ไปแล้วครับรถหนีแล้วครับ <laughs> นี่เราเอารถก่อสร้างขึ้นมาด้านบนนะครับเผื่อจะวิ่งได้ง่ายขึ้นนะมาออกเดินทางเลยครับ โอ้ยรถเหมืองวิ่งเร็วมาก
โอ้โห
อ๋อ รถตีนตะขาบจะวิ่งช้าหน่อยนะ เฮ้ยบอเช่โอ้โหเฮ้ยวิ่งต่อได้ นี่รถดันทรายมาแล้วครับ แต่รถคันนี้จะช้าหน่อยนะ มารถเหมืองรถดันทรายออกเดินทางเลยรถปอร์เช่มาครับเฮ้ยรถเหมืองนำมาแล้ว โอ้ ตกหลุมเลย
ที่คุณทำกับดักไว้
ใช่เหรอครับ
ไม่เดินช้าอย่างนี้
มาเลยอีกสองคันเอาให้ตกไปเลยเฮ้ยปอร์เช่ใช้เท้าด้วยดันด้วย โอ้โห มาปอร์เช่ลงแล้วโอ้โหคว่ำหมดเลยครับ อ้าวน้องๆไม่เล่นกันแล้วครับเนี่ย
นู่นไปนู่นแล้วอ่ะไปนู่นแล้ว
โอ้ไปผจญภัยกันอีกแล้ว
ใช่ดิ
มาเลยมาเลยโอ้โหปอร์เช่สไลด์ลงมา ไปเลยครับป๊าป๊าไม่อยากเข้านะป๊าตัวใหญ่ เข้าแล้วเดี๋ยวมันติดหลัง
แต่พี่แต่เข้าได้
ผู้ใหญ่เข้าลำบากไงถ้าเด็กเข้าง่ายครับ มาเลยปอร์เช่ พี่เบมไปนู่นแล้วไปเร็วขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสอง เดี๋ยวลงสไลด์ลงมาเลยนะ มาเลย
30 วิ
30 วิเหรอใช่เปล่าปอร์เช่มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ลงเลยครับ
50 วิ
ไม่มา